ดูฝีมือดูฝีมือนะดูฝีมือนี่นี่ดูฝีมือการถอยรถ ฝีมือ เออ ถอยออกมาสำเร็จนะครับถอยมาสำเร็จนะครับโดยไม่ชนอะไรเลยสุดยอดครับสุดยอด ฝีมือ เลย สุดยอดไหมครับ ดูแล้วครับฝีมือ ดูรถพ่วง แล้วแล้ว เห็นไหมครับฝีมือไหมครับถอยออกมาได้ง่ายๆอ่าฝีมือนะครับ ง่ายครับรถพ่วงดู ถอยมาได้ครับมันแทงแคบๆเขาก็ สุดยอดนะครับฝีมือฝีมือดูนะครับ นะครับ โยกไปโยกมาแป๊บเดียวก็ได้แล้วครับฝีมือนะครับ ดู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  ของแท้ครับนี่ของแท้เลยนะครับ การถอยรถ นะครับของแท้เลยนะครับสุดยอดแล้วครับไปแล้ว ไปแล้วไปแล้วสำเร็จแล้วเดี๋ยวกบเสาต้นเสานะครับ ถอยหน้าถอยหลังขยับหน้าขยับหลังก็ได้แล้วนะครับนี่ดูนะครับดูวิธีการถอยครับสุดยอดแล้วครับ สุดยอดแล้วครับสุดยอดแล้วครับไปแล้วครับ ดูแคบๆถอยออกมาได้นะครับอ่าผ่านนะครับผ่านโอเคสุดยอดครับสุดยอดผ่านแล้วครับ แล้วสุดยอดเลยครับเยี่ยมเลยครับ แจ๋ว